สำหรับรุ่นนี้นะขับสนุกไม่พอนะคะ ประหยัดน้ำมันยืนหนึ่งด้วย เจ้าของท่านเดิมดูแลดีด้วยนะคะ แล้วก็ใช้งานน้อยนะคะ มีสเกิร์ตให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า ฝาเดิมท้ายเดิมน็อตไม่มีขยับหัวน็อตใสมากๆ และที่สำคัญได้ยางอะไหล่มาด้วยนะ มีแม่แรงคู่มือให้ครบ ลูกค้าที่ตัวสูงๆขายาวๆนั่งได้สบายเลยนะคะกับคันนี้นะคะ warranty ศูนย์เหลืออีก 1 ปีเต็มนะคะ ลูกค้าท่านไหนได้ไปเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้เลยนะคะ NISSAN ALMERA นะคะ ตัว Minor Change รุ่นนี้นะคะ มาทดลองขับแล้วลูกค้าจะหลงรักนะคะสำหรับรุ่นนี้นะขับสนุกไม่พอนะคะ ประหยัดน้ำมันยืนหนึ่งด้วยนะคะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น NISSAN ALMERA เทอร์โบนะคะ รุ่น EL ปี 2023 นะคะ ลูกค้าน่าใช้มากๆนะ เจ้าของท่านเดิมดูแลดีด้วยนะคะ แล้วก็ใช้งานน้อยนะคะ แค่เพียง 16,000 โลนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.0 พ่วงเทอร์โบ แล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 100 แรงม้า ขับสนุกแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ใหม่กันนะคะ คันนี้รุ่นนี้นะคะ เป็นโฉมโมเดลปี 23 นะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากันชนหน้าหรือแม้กระทั่งโลโก้นิสสันนะคะ อันนี้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ลงตัวหรูหราดูแพงมากๆ มาดูด้านข้างกันบ้างลูกค้าค่ะ คันนี้นะจะได้แม็กตรงรุ่นนะคะ จากศูนย์มาแบบนี้ยางปี 2023 นะคะ ใช้งานยาวๆ ล้อคู่หน้าจะเป็นแบบดิสเบรกนะคะ คู่หลังเป็นดรัมเบรกนะลูกค้าขับดีนะคะ ส่วนกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ครบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เวลากดรีโมทล็อกรถนะคะ กระจกจะพับให้อัตโนมัติเลยนะคะ ประตูได้แบบ smart keyless นะคะ สามารถล็อกตรงปุ่มนี้ได้เลย มือดึงนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกก็จริง แต่มีสเกิร์ตให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า ไฟท้ายจะได้เป็นแบบ LED นะ ฝาท้ายสามารถสัมผัสเปิดได้ง่ายๆแบบนี้ หรือลูกค้าท่านไหนสะดวกแบบกดรีโมทได้เลยนะคะ ฝาเดิมท้ายเดิมน็อตไม่มีขยับหัวน็อตใสมากๆ และที่สำคัญ รุ่นนี้ได้ยางอะไหล่มาด้วยนะ มีแม่แรงคู่มือให้ครบซีลเดิมจากโรงงานแสดงว่ารถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เดี๋ยวพี่ยาพาดูภายในกันค่ะ มาดูภายในกันนะคะ เป็นโทนสีดำแต่ว่าเบาะจะเป็น two-tone นะคะดำกับฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ ในส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบยูรีเทนลูกค้า ฝั่งขวาจะเป็นแบบระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ เรือนไมล์นะคะ แสดงผลการขับขี่ เลขไมล์อยู่ 16,000 โลนะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนหน้าจอนะคะ อันนี้ FM AM ได้นะคะบลูทูธไร้สายเสียบได้นะคะแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้ CVT คันนี้ให้แอร์แบ็กมา 6 ลูกเลยนะคะ ลูกค้า เบาะฝั่งคนขับนะคะ สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางเลยค่ะ และในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ headroom ด้านบนนะคะ ยังเหลือแบบเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนขาแบบนี้ลูกค้าที่ตัวสูงๆขายาวๆนั่งได้สบายเลยนะคะกับคันนี้นะคะ warranty ศูนย์เหลืออีก 1 ปีเต็มนะคะ ลูกค้าท่านไหนได้ไปเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้เลยนะคะพี่ริยาให้ราคาพิเศษวันนี้ค่าตัวน้องหายไปแล้ว150,000นะคะ วันนี้เหลือ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสะดวกเงินสดทักมาคุยกัน หรือท่านไหนที่อยากจะผ่อนค่างวดนะคะ ไม่แพงเลยค่างวด 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มีบริการเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านให้นะคะ แล้วก็ส่งรถให้ถึงที่เลย ลูกค้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดทักเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีรถในสต็อกให้เลือก 200 กว่าคันนะคะ ใครสนใจรถสวยๆใหม่ๆแบบนี้ ยกหูหาพี่ริยาได้เลยค่ะ